สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอที่ดินสวยติดคลองธรรมชาตินะคะ แปลงนี้ตกแต่งด้วยหินแดง ไม้ล้อม ปูหญ้า พร้อมศาลาไม้สักอย่างดีเลยค่ะ เนื้อที่ในโฉนด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม ตารางวา มีที่งอกนอกโฉนดเท่าตัวค่ะ รวมแล้ว สามร้อย ตารางวานะคะ ราคาแปลงนี้ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ที่สวยมาก วิวดี ฟังเสียงนกร้องยามเย็น ดูพระอาทิตย์ตก อยู่กับธรรมชาติเลยนะคะ ใช้ชีวิตแบบสโลไลฟ์ พายเรือ ตกปลา ตั้งแคมป์ ปลูกบ้าน ทำรีสอร์ท หรือทำพูลวิลล่าค่ะ มีไฟฟ้า สาม เฟส มีน้ำพร้อม อยู่ติดถนนลาดยางหมู่บ้าน ที่ดินโฉนดครุฑแดง ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ
สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยบรรยากาศดีๆนะคะ ไม่ว่าจะซื้อไว้สำหรับประกอบกิจการต่างๆ หรือว่าสำหรับทำเป็นบ้านพักต่างอากาศค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ นอกจากจะราคาถูกแล้วนะคะ บรรยากาศยังดีมากๆค่ะ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนค่ะ
อยู่ใกล้กับด่านมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญ แปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงสวยบรรยากาศดีๆแบบนี้ ท่านสามารถติดต่อคุณน้องได้นะคะ เพื่อนัดเข้าไปชมพื้นที่ คุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เน้นติดต่อกับคุณน้องโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปนี้เลยนะคะ ที่ดินแปลงสวยติดธรรมชาติ ราคาประหยัดติดคลองแบบนี้หายากแล้วค่ะทุกท่านสำหรับในวันนี้ JK โน แนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ